สวัสดีครับ ผมชุติ งามอุรุเลิศ ทนายความและนักวิชาการอิสระหนึ่งในทีมพัฒนาหลักสูตรนี้ครับ ที่กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ กฎหมายสัญชาติมาตราเจ็ดทวิ ประกอบมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดให้คนไร้สัญชาติที่เกิดในประเทศไทย สามารถยื่นคำขอรับรองสิทธิ์ในสัญชาติไทยได้ กลุ่ม สี่ คนไร้สัญชาติที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทย ในกลุ่มนี้คนที่จะสามารถเข้าสู่ช่องทางได้จะต้องเป็นคนไร้สัญชาติที่มีคุณสมบัติครบ เก้า ข้อดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เป็นคนที่มีผลงานหรือความรู้ความเชี่ยวชาญที่เป็นประจักษ์และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ โดยมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานระดับกรมหรือเทียบเท่า สอง มีสูติบัตรหรือหนังสือรับรองการเกิด ยี่สิบทับหนึ่ง สาม มีภูมิลำเนาอยู่ต่อเนื่องในประเทศไทย สี่ มีทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติแล้วตามกฎหมาย ห้า ไม่ปรากฏหลักฐานการมีหรือใช้สัญชาติของรัฐอื่น หก ประกอบอาชีพสุจริต เจ็ด มีความจงรักภักดีและเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แปด มีความประพฤติดีและไม่มีพฤติการที่เป็นภัยต่อความมั่นคง เก้า ต้องไม่เคยรับโทษในคดีอาญา หากเคยรับโทษแล้วจะต้องพ้นโทษมาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ยกเว้นโทษในคดีประมาทหรือความผิดลหุโทษ หากท่านเป็นคนไร้สัญชาติที่มีคุณสมบัติครบตามที่กล่าวมาแล้ว ท่านสามารถขอพัฒนาสิทธิ์ในสัญชาติไทยของท่านได้ โดยการยื่นคำขอสัญชาติไทยตามมาตราเจ็ดทวิครับ ทั้งนี้ในกระบวนการยื่นจะมีทั้งหน้าที่ของฝ่ายเราและหน้าที่ของภาครัฐในการดำเนินการ ดังนี้ หน้าที่ของเราจะมีสองส่วนคือการเตรียมหลักฐานและการไปยื่น ในขั้นตอนการเตรียมผู้ยื่นคำขอจะต้องเตรียมหลักฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของตนเอง ดังนี้ครับ รูปถ่าย สำเนาบัตรประจำตัว สำเนาทะเบียนบ้าน หลักฐานการเกิดในประเทศไทย สำเนาบัตรประจำตัวของบิดามารดา หลักฐานการศึกษา หนังสือรับรองจากหน่วยงานของราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า และพยานบุคคล เป็นต้นครับ สอง ในการยื่นคำขอ หากท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพ ให้ยื่นคำขอต่อส่วนการทะเบียนราษฎร สำนักบริหารการทะเบียน จังหวัดปทุมธานี แต่หากท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัด ให้ยื่นคำขอที่สำนักทะเบียนอำเภอที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือทะเบียนประวัติครับ แบบคำขอที่ต้องใช้คือ แบบคำขอการมีสัญชาติไทยตามมาตราเจ็ดทวิวรรคสอง ในส่วนของหน้าที่ของภาครัฐมีทั้งสิ้น สี่ ส่วน คือ การรับและการออกใบรับเรื่องการขอมีสัญชาติไทย การรวบรวมและตรวจสอบพยานหลักฐาน การพิจารณา และการออกคำสั่ง โดยเมื่อยื่นคำขอแล้ว เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ออกใบรับเรื่องการขอมีสัญชาติไทย ให้แก่ท่านเก็บไว้เป็นหลักฐาน และทำการตรวจสอบความถูกต้องของพยานหลักฐานทั้งหมด รวมถึงสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง และส่งรายการของท่านไปตรวจสอบประวัติ หลังจากนั้นเรื่องทั้งหมดจะถูกประมวล และนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติ เพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ออกคำสั่งอนุมัติ หรือไม่อนุมัติต่อไป หากมีคำสั่งอนุมัติ สำนักบริหารการทะเบียน หรือสำนักทะเบียนอำเภอที่เกี่ยวข้อง จะแจ้งให้ท่านมาแสดงตัว เพื่อดำเนินการเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านประเภททรสิบสี่ และทำบัตรประจำตัวประชาชนในฐานะบุคคลสัญชาติไทยต่อไป กรณีไม่อนุมัติ เนื่องจากการไม่อนุมัติเป็นคำสั่งของรัฐมนตรี จึงไม่อาจอุทธรณ์คำสั่งได้ การโต้แย้งคำสั่งจึงทำได้เพียงประการเดียวคือ ฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองครับ จบไปแล้วครับสำหรับวิธีการยื่นคำขอสัญชาติไทยตามมาตราเจ็ดทวิ กรณีคนที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทย หวังว่าท่านที่ได้ดูคลิปนี้จบแล้ว จะสามารถยื่นคำขอในการแก้ไขปัญหาให้แก่ตัวเอง หรือบุคคลอื่นได้ครับ ขอบคุณมากครับ